ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบินที่นิวเดลีนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับ ประเทศไทยกันละ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ สนามบินที่นิวเดลีนะครับ นี่ก็คน เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ ซื้อตั๋วเครื่องบินกันก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามานะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเช็คเที่ยวบินกันก่อนนะครับ ไทย การบินไทย เอ่อ
สิบเอ็ดโมง
ไหนอะ
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
นี่อันนี้คือเที่ยวบินของเรา
เช็คอิน
แลกตั๋วแล้วนะครับ Go to Thailand นี่เราก็ เดี๋ยวก็จะไปขึ้นเครื่องเนาะนี่เราก็ได้ของฝากมาละ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่เกต นะครับเดี๋ยวไปขึ้นเครื่อง โอเค เราไปเกตสิบนะครับ เดินเป็นกิโลอะ นี่ หมอเอาไปฝาก ที่คนที่ไทยเนาะสาวๆยังมักนะครับนี่ คุณ เดินไปอีกประมาณโลปลายพุ่นนะครับ เดินไปเตอะ นะ ที่ว่าสุวรรณภูมิที่ไทยนี่ไกลแล้วนะนี่ก็ไกลพอๆกันนะครับ เดินจน เหี่ยออกหมดนะฮะ อันนี้ถ้าผมกับน้องฉลาดตันนะ ถ้าผมกับน้องฉลาดตันผมก็จะมาขึ้นตรงนี้ เขาก็ขึ้นรางเลื่อนกันนะครับ แต่พอดีบตันได้ฉลาดตัน โอ้
สี่ขวดแล้ว
<laughs> เดิน เดินจนเหี่ยแตกดู ยังมีโอกาสที่ได้ฉลาดอยู่นะเดี๋ยวเขามาขึ้นไหมอันนี้นี่นะที่มันเรียนเรียนนี่นะอืม โอเคเลย โอ้
กลับไทยดี
<laughs> ไป ใจลิบ ตอนนี้เราก็รอขึ้นเครื่องนะครับสิบโมงห้าสิบ นี่ก็ เดี๋ยวรับสักตื่นนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับ เดินทางสู่ประเทศไทยละ นะ โอเค นี่ครับผม เดี๋ยวไปถึงประเทศไทยมื้อแรกนี่นะเราก็อยากกินตำส้มเลยนะ ตำส้มปลาห้าเหมาะๆนะครับ คิดเมนูเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อแถวนะครับ เช็ค ตั๋วเครื่องบินก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไป ในทริปคอมกัน ไปครับ ตอนนี้เขาก็ พร้อมละ กำลังจะเข้าทริปคอมแล้วนะครับผม นี่ครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ทริปคอมแล้วนะ เข้า การบินไทยนะครับผม การบินไทย ฮักคุณเต่าฝ่าดีนะเขาว่านะ <laughs> นี่ก็เป็นวิวรอบๆเนาะ มีแต่คนเฒ่านะ <laughs> หัวงอกกันหมดล่ะ แต่ละคนนี่นะ พดตุเจ้าพวก ไปกันเลย ประเทศไทยนะ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเครื่องแล้วเนาะ กำลังหาที่นั่งครับ ได้ ห้าสิบเอ็ด เอ ติดหุ่มหน้าต่างปุ่นนะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาที่นั่งกันครับ นี่ดูหน้าลุงแก่ๆนี่ นี่ครับผม มีพ่อตัวเจ้าปุ่นนะ เที่ยวบินเที่ยวนี่นะ เที่ยวบินนี่จีวรบินอีน่ะเขาว่านะ แอร์คนงามผมนะ นี่ครับพ่อตัวเจ้าปุ่นน่ะ หัวโลนๆนี่ตัวเจ้าทั้งนั้นเนาะ ไปกันเลยครับ ครับ เขาเจรจากันก่อนแต่แอร์คนงามนะ หาที่นั่งบ่ได้อีนา นี่ครับเขาก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับนั่งหิมหน้าต่าง ที่เก่าเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เที่ยวบินนี่อย่างกับมางานบุญนะครับ มีแต่คนเฒ่า มีพ่อตัว ตัวเจ้าปุ่นนะ คึกขนาดครับผม มีแต่วัยรุ่นอย่างผมเนี่ยกับน้องสองคนนะทางนั้นคนเฒ่าหมด นึกว่ามาเครื่องบินสายธรรมะอีนา <laughs> นี่ครับเดี๋ยวมื้อน้อยเขาก็พอเดี๋ยวเที่ยงขึ้นนะครับผมก็จะ เดี๋ยวผมจะให้ได้ดูตอนที่เที่ยงขึ้นนะ มันปุ่งขึ้นเลยนะ <laughs> มันปุ่งขึ้นนะยังก็จรวดนี่ว่า เซลอีน่ะเขา ผมก็จะอยากจะได้ขี้ขานยิ้ม ผมมาสลาเนอะเกาะยางนี่เลี้ยงนะ นี่สีเทานะตอนแรกนะตอนนี้เหลืองซิงนะผมมาสลาล้วนๆครับผม
Wow.
ผมเลยบอกใครกล้ายิ้มอีน่ะ ยิ้มลายไม่ได้อายเขา นึกว่าขี้เขี้ยวอีน่ะ <laughs> นี่ครับใครบอกเคยหันก็ดูyaนะ เอาละครับ มัน บุดเที่ยงแล้วนะที่นี่นะ บุดเที่ยงเต็มที่ ดูดีๆนะครับ โอ้ ใส่ในตัดเต็มที่นะ เสียงนี่สั่นลบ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 นะ เก้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอ้ยมือนี่ก็สั่นเติมนะครับ <laughs> อ๋อ เสียวไข่วาบกับหนึ่งนะตะกี้นะ <laughs> โอ้ นี่ครับผม ใกล้จะถึงชั้นของเครื่องบินแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้นของเครื่องบินแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็นิ่งละนะครับ เดี๋ยวสักกำเราก็จะ กินข้าวเจ้ากันก่อนเนาะ หิวข้าวขนาดครับผม โอเค
Thanks, U C L.